การลงโทษแบบเหมารวม collective punishment ในบริบทสงคราม คือการลงโทษที่ไม่แบ่งแยกคู่ขัดแย้งหรือพลเรือนออกจากกัน The imposition of collective punishment is a war crime. การลงโทษโดยรวมถือเป็นอาชญากรรมสงคราม คำนี้รวมถึงการลงโทษการคุกคามหรือการดำเนินการประเภทอื่น ๆ ที่กระทำต่อกลุ่มเพื่อตอบโต้จากการกระทำที่กระทำโดยบุคคลที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การลงโทษดังกล่าวจึงมุ่งเป้าไปที่บุคคลที่ไม่มีส่วนรับผิดชอบต่อการกระทำที่เป็นปัญหา การลงโทษโดยรวมสำหรับการกระทำของบุคคลระหว่างสงคราม เป็นสิ่งต้องห้ามโดยกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ การแสดงทัศนะที่เพิ่งเกิดขึ้นของนายอันโตนิโอ กูเทเรส เลขาธิการสหประชาชาติ กล่าวถึงการลงโทษแบบเหมารวม หรือ collective punishment ในสงครามอิสราเอลฮามาส เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และย้ำด้วยว่าไม่มีคู่ขัดแย้งฝ่ายใดในสงครามที่จะสามารถอยู่เหนือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ กูเทเรสชี้แจงเพิ่มเติมในเวลาต่อมาว่าคำกล่าวของเขาหมายถึงทั้งอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ซึ่งสร้างปฏิกิริยาให้เกิดกับสองฝ่าย ทางเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติเรียกร้องให้เขาลาออก ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของปาเลสไตน์ออกแถลงการประณามอิสราเอลไม่เคารพไม่ยึดมั่นต่อกฎบัตรสหประชาชาติ